มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับหลายปีมาแล้ว นางศรีคนต้นเรื่องเนี่ยนอกจากจะมีอาชีพทำไร่ไถนาหากินเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาแล้ว ซึ่งเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน ก็ทำไร่ทำนาทำสวนกันเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่สำหรับนางศรีก็ยังมีอาชีพพิเศษอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็คือเป็นร่างทรงครับ นางศรีแม้ว่าจะมีถึงสองอาชีพแต่ก็ไม่ค่อยจะมีความสุขกายสบายใจสักเท่าไหร่ และแม้ว่าจะมีคนนับหน้าถือตาที่เป็นคนทรงแล้วก็ตามความทุกข์ก็ยังมี ความทุกข์นั้นมันเนื่องมาจากว่ามีคนอยู่คนหนึ่งเกลียดชังนางศรีอย่างเข้ากระดูกดำไม่ชอบนางชนิดที่ว่ากลด่าได้เป็นวันๆไม่เลิกไม่รา แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนซะอีกด้วย อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน นั่นก็คือพี่สาวของผัว นางคนนั้นอายุอานามไม่ใช่น้อยๆแล้วปาเข้าไปตั้ง57แล้ว นางคนนี้ชื่อนางทองใบ นางทองใบเป็นหญิงม่ายมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ตั้งแต่ผัวตายแล้วก็ไม่ได้มีผัวใหม่แต่อย่างใด ส่วนลูกชายนั้นพออายุเกือบจะ30ปีก็บวช เนื่องจากลูกชายของนางทองใบมีจิตใจที่ฝักใฝ่ชอบเล่นของเล่นพวกเครื่องรางของขลังแล้วก็มนต์ดำนางทองใบก็เลื่อมใสในตัวลูกชายมาก ถึงกับเรียกพระลูกชายว่าพระอาจารย์แล้วก็อยากจะให้คนอื่นๆเรียกพระลูกชายอย่างนั้นด้วย บางคนก็เอาใจนางเรียกตามที่นางอยากจะได้ยิน นางก็จะพอใจยิ้มอย่างมีความสุข บางคนก็ไม่ชอบ จะพูดลับหลังว่านางทองใบนั้นบ้า แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆให้นางได้ยิน ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือนางศรีกันที่เป็นคนทรง นางทองใบก็ไม่ค่อยจะพอใจพูดจากระแนะกระแหนนางศรีอยู่บ่อยๆทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างชนิดไม่เกรงอกเกรงใจนางศรีเลย นอกจากนางทองใบจะไม่นับถือนางแล้วก็ยังชอบดุด่านางต่างๆนานาเกือบทุกวัน ดูถูกเหยียดหยามด้วยจนเพื่อนบ้านบางคนออกปากว่า ทำอย่างนั้นน่ะมันมากไป นางทองใบไม่น่าจะไปด่าน้องสะใภ้หนักหนาขนาดนั้น คนอย่างนางศรีก็ไม่อยากจะยอมแต่ก็มักจะปิดปากเงียบไม่อยากจะให้มีเรื่องมีราวใหญ่โต ก็ทนมานานแล้วก็ทนมาโดยตลอดแต่พอไม่ไหวเต็มกลั้นเข้าก็ต้องมีปากมีเสียงเถียงกันบ้าง ตอนหลังก็ออกจะบ่อยมากๆเลยที่เป็นอย่างนี้ นางศรีแต่งงานอยู่กินกันนายสมบูรณ์ผู้เป็นผัวมานานหลายปีก็ไม่มีลูกมีเต้ากันแม้แต่คนเดียว เรื่องนี้นางทองใบก็เอามาพูดมาด่านางศรีด้วยหาว่าเป็นคนบาปเด็กก็เลยไม่อยากมาเกิดเป็นลูก ก็ยิ่งทำให้นางศรีโดนกดดันอย่างหนักตลอดมา คำตำหนิด่าว่าต่างๆก็ยิ่งทำให้นางศรีเครียดมากยิ่งขึ้น ความเครียดมันสะสมหนักๆเข้ามันก็ถึงกับทำให้สุขภาพกายไม่ค่อยจะดี สุขภาพจิตก็ส่งผลถึงสุขภาพกายด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายสมบูรณ์ผัวของนางศรีก็รู้ปัญหานี้ดี เขาก็พยายามห้ามปรามคนทั้งสองว่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลยอยู่บ้านเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกัน อย่าทำอย่างนี้มันพากันอายชาวบ้านเขาเอาไปพูดมันไม่น่าฟัง พอพูดกับนางทองใบพี่สาว นางก็หาว่าน้องชายเนี่ยหลงเมียจนลืมพี่ของตัวเอง หลงเมียจนโงหัวไม่ขึ้น ถึงกับมาพูดให้พี่สาวอย่าด่าว่าเมีย แล้วก็หาว่านายสมบูรณ์น่ะเป็นคนใช้ไม่ได้หลงเมียจนลืมพี่สาวแท้ๆของตัวเอง พอเขามาพูดกับนางศรี เมียก็ว่าเขาเข้าข้างพี่สาวหาว่าเขาไม่รู้ว่าคนไหนผิดคนไหนถูกเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจบ่นอยู่เรื่อยว่าอยากจะฆ่าตัวตาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้นายสมบูรณ์ลำบากใจอย่างยิ่งเลยจนตอนหลังเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยปล่อยจะโต้จะเถียงจะด่ากันยังไงเขาก็ทำเฉยเหมือนไม่ได้ยิน เสร็จแล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งที่นางศรีนอนหลับแล้วฝันไปว่า มีผู้ชาย คนหนึ่งตัวใหญ่มากเลย ผิวดำน่ากลัวหน้าตาทะมึงถึงเสื้อแสงก็ไม่ใส่ นุ่งผ้ามาผืนเดียวเป็นผ้าสีแดงเข้ม มาถึงก็มาบอกนางว่าที่นางทองใบดุด่านางนั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของนางทองใบเอง ในตัวของนางทองใบน่ะมันมีผีร้ายเข้าสิงอยู่มันแอบแฝงอยู่ในตัวนางนั้น ซึ่งผีร้ายนั้นเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้นางทองใบมาดุด่าว่ากล่าวนาง แล้วนอกจากนั้นเจ้าผีตนนั้นมันก็ยังทำให้ตัวของนางศรีเองต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โดยตลอดเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นางศรีตื่นขึ้นมาก็จดจำความฝันนี้ได้แม่นยำ ทั้งเรื่องที่ทำไมนางทองใบถึงได้ด่านางแล้วก็เรื่องที่ทำไมตัวถึงได้เจ็บป่วยรักษาไม่หาย นางศรีน่ะเชื่อความฝันนี้มากมากจริงๆก็เลยคิดว่าจะหาทางแก้เคล็ด การแก้เคล็ดก็จะต้องทำพิธีอะไรเข้าสักอย่างหนึ่งเท่าที่จะทำได้ ก็โดยทำพิธีเข้าทรงก่อน นางทำถึง2 ครั้งถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว ลูกชายของนางทองใบที่บวชเป็นพระอยู่ เป็นผู้ที่ใช้ไสยศาสตร์ทำเพื่อกลั่นแกล้งตน ซึ่งนางคิดว่าเป็นการกระทำที่แย่มากเลย นางรู้ว่าจะทำยังไงที่จะล้างอาถรรพ์เหล่านั้นไปได้ มันมีอยู่ทางเดียวก็ต้องฆ่านางทองใบเสีย เพื่อที่ว่าผีร้ายจะได้ตายตามไปด้วย นางคิดใคร่ครวญแล้วก็วางแผนไว้ในใจแล้วก็เฝ้ารอโอกาส นายสมบูรณ์ผัวของนางมักจะออกไปหาปลา เขาไปทั้งตอนกลางวันแล้วก็ยังไปตอนกลางคืนด้วย นางศรีรอจนเขาออกไปหาปลาในคืนนั้น เขาออกไปตอนที่มันเป็นเวลาดึกดื่นแล้วประมาณสักเที่ยงคืนเห็นจะได้ พอผัวออกไปจากบ้านเท่านั้น นางศรีก็ลุกขึ้นมา มองไปทางด้านที่นางทองใบกางมุ้งนอนอยู่ ระหว่างนั้นเองนางศรีก็เห็นว่านางทองใบก็ตื่นขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาทำไม แล้วก็นั่งเอาหลังพิงเสาเรือนอยู่ นางศรีได้กลิ่นควันยาสูบก็เลยรู้ว่านางทองใบลุกขึ้นมาสูบยานั่นเอง นางศรีจ้องมองไปยังนางทองใบมันเป็นโอกาสเหมาะที่สุดแล้ว ก็เลยย่องเข้าไปทางข้างหลัง เอาผ้าขาวม้าของผัวติดมือไปด้วย เสร็จแล้วก็ตวัดรัดคอนางทองใบก็ดิ้นจนกระทั่งในที่สุดก็สลบไป จากนั้นนางก็ลากร่างนั้นไปไว้ที่หน้าครัวตรงนั้นเป็นที่โล่ง ทีแรกจะจัดการกับนางทองใบตรงนั้นแต่แล้วก็เปลี่ยนใจใหม่ ลากเอาลงบันไดไปยังกลางลานบ้านแล้วใช้กระสอบป่านปูกับพื้นดิน แล้วก็อุ้มร่างนางสมหมายเอามาวางบนกระสอบราดน้ำมันก๊าซรดร่างนางทองใบเปียกชุ่มถึงกระสอบป่านด้วย ราดแล้วก็จุดไฟไฟลุกเผาร่างของนางสมหมายที่กำลังสลบเหมือดอยู่ เผาทั้งเป็นเลยแล้วก็จุดเทียนไขหลายเล่มปักเอาไว้รอบๆศพ แล้วนั่งลงขัดสมาธิพนมมือ สวดมนต์ท่องบนเสียงดังพึมพำพึมพำตลอดเวลา นางศรีทำอย่างนี้เป็นพิธีไล่ผี นี่มันก็เป็นการฆ่าเพื่อจะไล่ผีนางคิดว่าอย่างนั้น นางศรีมองดูไฟที่ลุกไหม้ร่างของนางทองใบ เผาผลาญจนร่างนั้นดำเป็นตอตะโก แล้วนางก็ไปตักน้ำมาสาดราดรถจนกระทั่งไฟดับ พอผัวกลับมาก็พบร่างพี่สาวโดนเผาดำกลิ่นเผาไหม้โชยตลบ เขาก็ตกใจมากถามว่าทำอะไร นางศรีก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกสาเหตุที่ต้องฆ่า ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเพราะว่ามีชาวบ้านไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับรู้ ระหว่างที่อยู่ในห้องขังนางศรีกระวนกระวายพูดจาไม่หยุดปากออกไปทางคลุ้มคลั่ง เดินไปเดินมาและมีอาการเลื่อนลอย พูดคนเดียวคุยคนเดียวเอะอะโวยวายอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยจนกระทั่งรุ่งสางของวันใหม่ แม้ว่านางศรีจะคิดว่านั่นเป็นการเผาเพื่อไล่ผี แต่ยังไงเผาคนทั้งเป็น มันก็ต้องติดคุกอยู่ดีล่ะครับ ขี้ยาฆ่าพ่อ เรื่องนี้เกิดเมื่อสัก5 ปีที่แล้ว คุณสมัครเล่าว่ายังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่ตอนนั้นมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสนิทกันมาก บ้านอยู่ซอยเดียวกันเลิกเรียนก็กลับบ้านพร้อมกันเสมอชื่อกิติ เป็นคนดีร่าเริงมีน้ำใจต่อเพื่อนฝูง นะโดยเฉพาะกับคุณสมัครด้วยแล้วแทบจะเป็นพี่น้องกันได้เลย กิติเรียนเก่งขยันอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านไอ้เรื่องเรียนในแต่ก่อนเนี่ย คุณสมัครไม่ค่อยสนใจเหมือนกันแต่พอได้รู้จักกับกิตินี่ก็เปลี่ยนไป เหมือนกับเขาว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล การเรียนก็ดีขึ้นเพราะว่ากิติคอยเตือนคุณสมัครอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยหนีโรงเรียนไปเที่ยวเตร่เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆอาจารย์หลายท่านก็เคยพูดว่าสองคนเนี่ยจะต้องได้ดีในอนาคต ถ้าประพฤติอย่างนี้ไปตลอดแล้วก็ยังให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง จำได้ว่าตอนนั้นภูมิใจกันน่าดูแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตอนเย็นคุณสมัครก็มักจะไปนั่งเล่นที่บ้านกิติบ่อยๆบ้านเขาน่าอยู่ มีบริเวณกว้างหน้าบ้านมีต้นมะม่วง2 ต้น มีม้าหินใต้ต้นมะม่วงครอบครัวของกิติมีกัน4 คน พ่อทำงานราชการ เงินก็พอกินพอใช้เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยไม่ต้องทำงานอะไร แล้วก็ยังมีพี่สาวเรียนมหาวิทยาลัยฐานะทางบ้านก็ไม่ขัดสนอะไรชีวิตก็น่าจะสุขสบายดี แต่ว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังท่านผู้ฟัง ครอบครัวของกิติก็หนีไม่พ้นกฎเกณฑ์อันนี้ หลังจากเรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนต่อคุณสมัครก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นก็เลยไม่ได้พบกันทุกวันเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังไปเที่ยวบ้านกิติบ้างเป็นบางครั้ง คุณสมัครเริ่มมีความรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในบ้านของกิติเพราะว่าสังเกตเห็นของใช้ในบ้านที่มีราคานี่เริ่มหายไป บรรยากาศในบ้านก็รู้สึกเงียบเหงาชอบกล ก็ไม่ได้คิดอะไรมากช่วงนั้นมีงานการเรียนมากก็ห่างๆไปจนกระทั่งวันหนึ่งกิติมาหา คุณสมัครที่บ้านด้วยความดีใจที่ได้พบเพื่อนเก่าก็เลยมัวแต่ถามสารทุกข์สุขดิบ จนลืมสังเกตความเปลี่ยนแปลงในตัวเพื่อน วันนั้นกิติอยู่บ้านคุณสมัครทั้งวันเขาบอกว่าเขาลาออกจากโรงเรียนแล้วเหตุผลก็คือเรียนไม่ไหว ตอนนั้นคุณสมัครก็เพิ่งสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงกิติผอมไปมากหน้าตาไม่แจ่มใสกิริยาท่าทางก็หงอยเหงากว่าเดิม เชื่องช้าเหมือนคนไม่มีแรง ไม่เหมือนกิติที่แจ่มใสคนเก่าเขาบอกว่า อดนอนนิดหน่อยเท่านั้นเองว่างั้นกิติไม่ได้คุยอะไรมาก เขาบอกว่าก่อนจะไปเขาบอกจะแวะมาหาอีกจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเกือบ2 ปี จนกระทั่งถึงวันที่คุณสมัครได้รู้เรื่องทั้งหมด วันนั้นคุณสมัครไปธุระผ่านซอยบ้านกิติก็เลยแวะไปเยี่ยมบ้านก็เก่ามากต้นหญ้าขึ้นรกเต็มหน้าบ้านรั้วบ้านก็มีตำลึงบ้างเถาวัลย์บ้างขึ้นเต็มไปหมดไม่มีใครดูแล คุณสมัครเคาะประตูเรียกเพื่อนสักครู่ก็มีผู้หญิงเดินมาเปิดประตู แทบจะจำไม่ได้ว่าเธอคือพี่สาวของกิติเพราะว่าเธอโทรมไปมากผมยาวรุงรังหน้าตาซูบซีด ไม่มีเค้าของความสวยในสมัยก่อนเหลืออยู่เลย เมื่อคุณสมัครถามถึงกิติเธอก็บอกว่ากิติไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว สมัครก็ขอเข้าไปในบ้านซึ่งมันไม่ใช่บ้านหลังเก่าที่เคยมานั่งเล่นแล้วล่ะกลิ่นเหม็นอับสกปรกข้าวของรกรุงรังมีทั้งเข่งกองกระดาษกระป๋องเศษอาหารเน่าเสียตกอยู่เกลื่อนกลาด เหมือนกับไม่เคยทำความสะอาดมาเลยเป็นปี คุณสมัครก็เลี่ยงไปยืนข้างหน้าต่างเพราะคิดว่าสะอาดที่สุดในบ้านก็เริ่มถามถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พี่สาวของกิติก็เริ่มเล่าตะกุกตะกัก เธอบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มจากพ่อเนี่ยแอบไปมีเมียน้อยไว้ลับๆปิดแม่ไม่ให้รู้ เวลาเงินเดือนออกพ่อก็จะแบ่งให้แม่หน่อยเดียวแล้วก็เอาไปบำเรอเมียใหม่จนหมด จนแม่สงสัยสอบถามดูพ่อก็ไม่ยอมรับ ช่วงนั้นน่ะพ่อเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับแม่บ่อยขึ้นเงินที่บ้านก็ไม่มีใช้ต้องเอาของในบ้านไปขายเป็นค่ากินค่าเรียน แม่ก็เริ่มออกขายขนมเล็กๆน้อยๆเร่ขายไปตามบ้านคนจนวันหนึ่งพ่อก็เอาเมียใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน แม่ต้องทะเลาะกับพ่อแล้วก็เมียใหม่ทุกวัน เธอกับกิติก็พลอยลำบากไปด้วยในที่สุดแม่ก็ล้มเจ็บลงเพราะตรากตรำงานหนักแถมยังมีมารคอยรังควานอยู่ในบ้านอีก แม่ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลหมอบอกเป็นโรคหัวใจต้องพักผ่อนมากๆเวลานั้นไม่มีเงินก็เลย พาแม่กลับมานอนรักษาที่บ้าน ช่วงนี้ พี่สาวของกิติออกจากมหาวิทยาลัยแล้วเพราะต้องมาทำงานหาเลี้ยงแม่ แล้วก็ ส่งกิติด้วยพ่อนะไม่สนใจไม่เคยดูแลเลยเงินก็ไม่ให้แถมยังปล่อยให้เมียใหม่มาเยาะเย้ยแม่อีก พี่สาวของกิติบอกว่ากิติไม่ยอมกลับบ้านเลยออกไปมั่วสุมกับพวกนักเลงติดเหล้าบุหรี่กัญชา โรงเรียนก็ไม่ไปจนเขาไล่ออก แล้วในที่สุดแม่ก็จากไป อย่างไม่มีวันกลับ พ่อออกจากบ้านไปพร้อมกับเมียใหม่โดยไม่เหลียวแล กิติกลับมาอีกทีพร้อมเงินก้อนหนึ่งเขาบอกว่ายืมเพื่อนมาเมื่อรู้ว่าแม่ตายนะเขาเสียใจมากแล้วก็หายไปไม่กลับมาอีกเลย พี่สาวกิติหยุดเล่าแล้วไม่ร้องไห้ส่วนคุณสมัครนั้นน้ำตาคลอจนพูดไม่ออกก็นั่งนิ่งอยู่นาน จนกระทั่งพี่สาว กิติเอ่ยปากให้กลับถึงได้รู้สึกตัว วันนั้นก็กลับบ้านไปด้วยความเลื่อนลอยคืนนั้นก็นอนไม่หลับทั้งคืนภาพในอดีตสมัยเรียนกับกิติที่มันชัดเจนเต็มสองตาจนหลับไม่ลง ก็นึกเป็นห่วงเพื่อนรักว่าทำไมสิ่งเลวร้ายจึงไปเกิดกับคนดีๆอย่างกิติ แล้วที่ไอ้พวกโกงกินเอาเปรียบเอาได้ไร้ศีลธรรมทำไมมันอยู่ได้อย่างสุขสบายนะความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนในโลก สมัครก็ผล็อยหลับไปตอนฟ้าสางเพราะอ่อนเพลียมาตื่นอีกทีก็บ่ายกว่าๆเข้าไปแล้ว หลังจากชำระตัวให้สะอาดแล้วก็มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ ข้อความที่พาดหัวข่าวก็ทำให้ต้องหลับตาลงเพราะอยากจะหลับไปตลอดชีวิตเลย มันมีข้อความว่า ขี้ยาหนุ่มใจบาปบุกฆ่าพ่อและแม่เลี้ยงตายอนาถ แล้วยิงตัวตายตาม ครับ นั่นคือกิติ เพื่อนของคุณสมัครเอง มันเป็นไปได้หรือนี่ใครหนอก่อให้เกิดกรรมชนิดนี้ขึ้นมาในโลกนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ธิดานี่เป็นลูกสาวคนเดียวของนายวิทย์ นายวิทย์นี่เป็นผู้มีอันจะกินคนหนึ่งในหมู่บ้าน นายวิทย์มีลูกชาย3 คนก็เรียนจบได้ดิบได้ดีกันทุกคน ส่วนธิดานี่เป็นลูกคนเล็ก นายวิทย์กับนางตาผู้เป็นเมีย ก็รักแล้วก็หวงลูกสาวมาก แต่ว่าให้ธิดาเรียนแค่ม.6 ไม่ได้ให้เรียนต่อเหมือนกับพวกพี่ๆทั้งนี้ก็เพราะไม่อยากให้ธิดาอยู่ห่างจากสายตา ธิดาถูกเลี้ยงแบบทนุถนอมเหมือนกับไข่ในหินพวกพี่ๆก็รักธิดามาก ยิ่งปู่กับย่าที่อยู่ด้วยแล้วก็ยิ่งรักหลานสาวมากเพราะว่าพี่น้องในวิทย์ก็มีแต่ผู้ชาย ธิดาจึงเป็นหลานสาวคนเดียวในบ้านนี้ ส่วนตายายน่ะตายไปนานแล้ว ปู่มักจะบอกว่าธิดาน่ะวาสนาดี หูกลางพองามแล้วก็มีหูที่ยาวเป็นลักษณะของคนอายุยืนแล้วก็มีบุญ ธิดาก็มีใบหน้าที่งดงามผิวพรรณดี ก็มีคนมาทาบทามให้ไปประกวด แม่ก็ยอมแล้วก็ไปเป็นเพื่อนทุกครั้งธิดาก็ชนะมา3 เวทีแล้ว ก็จะมีการประกวดเวทีใหญ่อีกครั้ง นางตาผู้เป็นแม่ก็หวังว่าธิดาต้องคว้ามงกุฎได้แน่นอน ทุกคนในครอบครัวก็หวังอย่างนั้นในวิทย์ก็หวังเหมือนกัน งานนี้เป็นเวทีใหญ่มีของรางวัลสูงธิดาเองก็หวังไว้เต็มที่ แล้วก็อดจะภาคภูมิใจในตัวเองไม่ได้หลงตัวเองว่างามเลิศ ชีวิตก็เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่เคยลำบากอะไร ธิดาก็เลยจะเป็นคนที่หยิ่งและไว้ตัวอยู่ไม่ใช่น้อยจะคบแต่เพื่อนที่มีเงินเท่านั้น ในบ้านก็จะมีป้าสมเป็นแม่บ้านทำงานบ้าน มีผัวชื่อลุงชัยก็ขับรถให้ ป้าสมกับลุงชัยเนี่ยมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อเกต เกตเป็นเด็กสาวที่หน้าตาไม่สวยอ้วนด้วยดำด้วย แต่เกตก็ขยันเรียนไม่เหลวไหลเกตหวังให้พ่อแม่สบายยามแก่เฒ่า ธิดาก็มักจะจิกหัวเกตใช้โดยไม่จำกัดเวลาว่าเกตทำอะไรอยู่ถ้าธิดาเรียก เกตจะต้องรีบมารับใช้ถึงกินข้าวอยู่ก็ต้องวางจานข้าว เกตไม่มีเงินเดือนเหมือนกับพ่อแม่แต่ในวิทย์กับนางตา ก็ส่งให้เรียน เกตจะได้เรียนจนได้รับปริญญาหลังจากนั้นถ้าเกตจะต่อโทหรือยังไง เกตก็ต้องดิ้นรนเอาเอง ป้าสมกับลุงชัยก็ถือว่าเป็นบุญคุณเหลือล้น เกตนั้นจะไม่เคยขัดใจธิดาเกตแก่กว่า2 ปี เกตจะสรรเสริญเยินยอธิดาอยู่เสมอแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับธิดา การที่ธิดาจะประกวดครั้งนี้เกตก็ว่าคุณหนูต้องได้มงกุฎมาครอบครองอย่างแน่นอน ทุกคนในบ้านมั่นใจอย่างนั้นเหมือนกันธิดาไปเก็บตัวก็มีแม่คอยไปเป็นเพื่อน คนที่ส่งเข้าประกวดก็บอกว่าธิดาเวลาเกล้าผมเนี่ยดูจะหูกลางแล้วก็ยาวไปหน่อย แต่อย่างอื่นก็ไม่มีที่ติ ยิ่งเวลาปล่อยผมไม่เห็นใบหูก็จะสวยมาก มันก็ทำให้ธิดากังวลใจไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เมื่อได้ยินคนส่งเข้าประกวดพูดอย่างนั้น แต่นางตาก็บอกว่าหูไม่สวยบ้าอะไรกันหูลูกออกจะดูดีอีนี่มันไม่รู้จักลักษณะที่ดีของใบหูหรอกอย่าคิดมากเลยลูก นางตาก็แอบด่าผู้ส่งเข้าประกวดแล้วก็ปลอบใจลูกให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ธิดาเริ่มส่องกระจกดูหูตัวเองอยู่บ่อยๆแล้วพอมองดูสาวอื่นก็ไม่มีใครหูกลางแล้วก็ยาวเหมือนกับธิดาสักคนธิดาก็เริ่มไม่ชอบใบหูของตน เมื่อถึงวันประกวดก็มีการถ่ายทอดออกทีวีธิดาก็ดูงดงาม แต่ธิดาตกรอบ5 คนสุดท้าย มันทำให้ธิดาและผู้เป็นแม่และผู้ส่งเข้าประกวดแทบช็อก ธิดาผิดหวังอย่างแรงถึงกับหน้างอรีบเปลี่ยนชุดขึ้นรถกลับ ผู้ส่งเข้าประกวดก็เสียดาย ก็บอกว่าทางเราก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดว่าธิดามีหูที่ไม่น่ามองไม่งั้นก็คงจะเลือกคนอื่นส่งประกวด แต่แล้วก็ขับรถพาธิดากลับ ธิดากับนางตากลับบ้านก็บ่นตลอดเพื่อนร่วมงานก็หัวเสียเช่นเดียวกัน นางตาก็ว่าที่ประกวดเวทีอื่นธิดาก็คว้าที่หนึ่งทุกครั้งไม่เกี่ยวกับใบหูหรอก มันอยู่ที่กรรมการว่าโปร่งใสในการตัดสินหรือเปล่าคนส่งประกวดก็ว่านี่มันเวทีระดับประเทศ ไม่ใช่ระดับจังหวัดหรือนางงามนพมาศตามงานวัดนะคะ ปีที่แล้วเด็กของดิฉันก็ได้รองอันดับหนึ่งตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีไปเป็นดาราระดับนางเอกทีเดียว ธิดาก็ว่าหนูขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ คนที่ส่งประกวดก็เลยเลิกบ่นบอกว่าไม่เป็นไร ธิดาถึงบ้านก็ร้องไห้พ่อแม่ปู่ย่าต้องช่วยกันปลอบใจรวมถึงป้าสมกับเกตด้วย นายวิทย์ก็บอกให้พาธิดาไปพักผ่อนก่อนเกตก็บอกว่า กะอีแค่เรื่องหูมันไม่ใช่ปัญหาหนักหนาอะไรปีหน้าค่อยประกวดใหม่ก็ได้ ธิดาก็ว่าไม่ประกวดที่ไหนทั้งนั้นฉันละเกลียดจริงๆไอ้หูบ้าเนี่ย จะว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ได้ไง เกตก็บอกว่าคุณหนูสมัยนี้อะไรที่ไม่สวยเขาก็ทำศัลยกรรมได้หมดละครับ คุณหนูก็มีเงินมากมายจะไปตกแต่งใบหูให้ดูดีขึ้นก็ได้นี่นะ หูมันยาวก็ตัดติ่งหูออกไปใบหูกลางก็ลองปรึกษากับหมอดูว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่า ธิดาก็สนใจขึ้นมาทันทีก็เลยคุยกับทุกคนในบ้าน ว่าจะไปทำศัลยกรรมคราวนี้ตนก็จะไม่มีที่ติอีก ปีหน้าก็จะได้เข้าประกวดใหม่ถ้าคว้าตำแหน่งได้หนูจะเย้ยอีกคนส่งหนูปีเนี้ย ให้สะใจ ถ้าเราสวยก็จะมีสปอนเซอร์แห่มาหาเราเองนั่นแหละแม่ ปู่ก็บอกว่าอย่าไปตัดเลยหูสั้นมันไม่ดีอายุจะไม่ยืนเราไม่ประกวดเราก็อยู่ได้ นายวิทย์ก็ว่าเชื่อคำปู่ไว้บ้างก็ได้นะลูก ยังไงลูกก็สวยที่สุดในตำบลนี้อยู่แล้วไม่เห็นมีใครเขาตำหนิหนูเรื่องใบหูเลยสักคนอีกคนส่งเข้าประกวดนะมันบ้าของมันเองแต่ธิดาก็บอกว่า หนูอยากสวยให้คนทั้งประเทศเห็นหนูอยากลบคำสบประมาท หนูจะทำศัลยกรรมทุกคนอย่าขัดใจหนูเลย เมื่อธิดามุ่งมั่นอย่างนั้น แถมภูมิฝ่ายร้องไห้ทั้งนางตาและนายวิทย์ก็อดสงสารลูกไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเข้าเมืองกรุงพาธิดามาตัดแต่งใบหู หมอก็ว่าคงจะตัดได้ เฉพาะติ่งหูตัดแค่นั้นก็จะแลดูดีขึ้น ส่วนใบหูถ้าทำออกมาเนี่ยจะกลายเป็นอะไรที่ประหลาดไปมันยากที่จะตกแต่งให้เป็นธรรมชาติได้ สมัยนั้นก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่ เมื่อทำการตัดติ่งหูให้สั้นลงแล้วก็เช่าโรงแรมพักกัน จนธิดาไปล้างแผลตัดไหมเรียบร้อยแล้วก็พากันกลับบ้าน ปู่กับย่าก็ดีใจที่หลานกลับมา ช่วงนี้ธิดาก็ต้องกินอาหารตามที่แพทย์สั่งหลีกเลี่ยงของที่กินแล้วจะทำให้เกิดแผล ธิดาก็อยู่แต่ในบ้านเดือนกว่าจนแผลเริ่มจางลงจนแทบไม่รู้ว่าตัดติ่งหูมา ธิดาก็รู้สึกพอใจอยู่ระดับหนึ่งเกตก็ว่า หูสวยมากแล้วตอนเนี้ยธิดาส่องกระจกดูก็บอกว่าถ้าตัดไอ้ตรงที่มันกลางออกอีกหน่อยก็จะสวยกว่านี้อีก เสียดายที่หมอไม่ตัดให้ เกตก็ยอว่ามันไม่กลางมากหรอกค่ะรับรองประกวดปีหน้าคุณหนูได้รับตำแหน่งแน่ๆธิดาก็ว่าฉันจะเปลี่ยนชื่อใหม่ตอนประกวด คนจะได้จำไม่ได้ว่าเคยผ่านเวทีมาแล้ว อีกไม่กี่วันธิดาก็บอกกับพ่อว่าอยากจะขับรถเป็นให้พ่อสอนให้หรือว่าให้ลุงชัยสอนให้หน่อยถ้าขับเก่งแล้วจะไปสอบเอาใบขับขี่ นายวิทย์ก็ว่าเป็นผู้หญิงไม่จำเป็นต้องขับรถเองก็ได้ธิดาก็ว่าสมัยเนี้ยผู้หญิงขับรถได้มันเท่นะพ่อ ถ้าขับเป็นพ่อก็ถอยรถใหม่ให้หนูด้วยกันแล้วกัน ธิดาก็รบเร้าจนนายวิทย์รับปากว่าจะให้หัดขับ บ่ายวันนั้นธิดาก็ว่าจะไปซื้อรองเท้าใหม่นางตาก็ว่าพรุ่งนี้ค่อยไปเถอะวันนี้พ่อไปข้างนอกกับลุงชัยแล้ว ธิดาก็ว่าหนูขับรถเครื่องไปเองก็ได้ค่ะตลาดใกล้แค่นี้หนูก็เคยไปอยู่บ่อยๆนางตาก็ว่าพักนี้ไม่รู้เป็นอะไรใจคอไม่ดีตาก็เขม็นยิบยิบยิบบ่อยๆแม่ไม่ค่อยสบายใจอย่าเพิ่งไปไหนเลยลูก ธิดาก็บอกว่าแม่เป็นอะไรเนี่ยหนูอยากจะได้เอาไว้ใส่ไปงานบุญพรุ่งนี้แม่เพื่อนหนูจะทอดผ้าป่าหนูจะไปทำบุญกับเขาด้วย นางตาก็ว่ารองเท้าก็มีเป็นสิบสิบคู่ใส่อันเก่าก่อนก็ได้นี่ลูกแล้วก็ไปทอดผ้าป่า ไกลไหมถ้าต่างจังหวัดแม่ไม่ให้ไปนะธิดาก็บอกว่าก็ทอดวัดบ้านเรานี่แหละ แม่ก็ไปกับหนูด้วยก็ได้นางตาก็เลยไม่ขัดใจให้ธิดาไปหาซื้อรองเท้า แต่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงก็มีคนมาบอกนางตาว่า ธิดาขับรถข้ามทางรถไฟไม่พ้นถูกรถไฟทับเสียชีวิตแล้ว นางตาและปู่ย่าได้ยินก็ตกใจมากแม่กับย่าถึงกับเป็นลม ป้าสมรีบโทรบอกพวกพี่ๆของธิดาให้กลับมาด่วนโทรบอกนายวิทย์ ที่มีมือถือนายวิทย์นี่ช็อกไปชั่วขณะ ด้านปู่ก็ร้องไห้บอกว่าปู่บอกแล้วว่าอย่าไปตัดติ่งหูก็ไม่เชื่อ รถไฟวิ่งมาทั้งขบวนทำไมมองไม่เห็นนะลูกไปตัดหน้าเขากระทันหัน งานศพของธิดาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ร่างกายธิดานี่แหลกเหลวไม่มีชิ้นดีอันนี้เป็นอาถรรพ์ที่ธิดาตัดติ่งหูแล้วทำให้อายุสั้น หรือจะเป็นเพราะธิดาถึงฆาตกันแน่ครับ